มาที่ไปนี่ถูกมาเบิดปีว่าเถาะไป
ค่ะ แม่น ถูกมาเบิดปี
ปีนี้ บพลาดไปสามงวด
แม่นค่ะ ได้สามงวด
ปัดทิโธ่
หลังสามงวดไปก็เลยมาถูกศูนย์หกอีกนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ ให้ว่าเริ่มแล้วตั่วหนิ
อั่นก็เลยไปซื้อ
เริ่มใหม่แล้วแม่นบ่คะนี่
เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มกำลังสิเข้ามาแล้ว
โอ้ ถ้ามันเข้าจั่งซี้ เข้าต่อกันจักงวดค่ะ
เข้าต่อกันไปเป็นสิบงวดพู้นเด้อ
อืม โอ้
บอกตรงตรงเลย
เตรียมเป็นเศรษฐีโลดพี่น้องค่ะมาพ้อเลาแล้วบาดนี้
เตรียมโลดบาดนี้ คัน คัน คันบอกกันซื้อนั่นซื้อโลด
อืม
คันบอกว่าแม่มักตัวนี้ล่ะ ซื้อแต่น้องสาวมันอยู่นำนั่นน่ะ
ค่ะ
มันมัก
ค่ะ
เจ้าซื้อเลขตัวใดเจ้งวดนี้ก็บอกมัน
อืม
มันก็ถูก
โอ
น้องอยู่ข้างเรือนมันถูกนำซุงวด
้ ค่ะ โอ๊ย ว่าบ่ธรรมดาตั่วหนิเนาะ
หั้นล่ะ มันจนว่า ฉันจนว่าเจ้เจ้าก็ไปบอกเลขเขาเจ้าแหน่บ่บ่บอก
คืนเด้อแม่ครู
คันว่าสิซื้อสองคน ซื้อสองคนเราแล้วก็ถูก
อา
ตั้มตั้ม
สองคนเรากันตลอดกับลูกสาว
โอ
นั่นล่ะซื้อ
้ค่ะอืม
คันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้เขาเจ้าสิถามเดะ ยายได้เลขตัวใด มาโลด สูสิซื้อตัวใดมาซื้อนำกู เขาเว้า เว้าจั่งซี้ซะเนาะ
อา เว้าเลยเอาเอาเอาตามสะดวกเลยค่ะ
อ่าให้เว้าจั่งซี้ล่ะอ่า
เว้าความ
อา
อั่น
จริงมันจังบ่
สูมาซื้อนำกู
เออ
จังบ่ดันจังบ่ค่า
ไปเฮ็ดงานไปปลูกมันจั่งซี้ สูมาซื้อนำกูมา สูเอาบ่เอา เขาก็สิฟ้าวมาลงให้แหน่เท่านั้นเท่านี้
อา
ลงนำกันซื้อ พอแต่เลขออกเขาก็ถูกเดะบัดนี้ ถูกซุงวดซุงวด
ให้ว่าเบิดบ้านเบิดเมืองนี่มาตุ้มมาโฮมอยู่นี่เลยตั่วหนิ
แม่นมาต้มอยู่นี่ล่ะ
ค่ะโอ้
แม่อยู่บ้านใดแม่
จน อยู่บ้านหนองแปนเดะกับยายตุ้ม
โอ
โอ้
ย้ สิได้นำฮอดบ้านนี่แล้วนี่
ข่อยสิให้คันเลขมันนั่นข่อยสิให้หมู่เจ้านี่ไปตามเล่า
อืม อา
โอ้ ได้ ๆ ๆ ๆ
เพราะว่า
บ่อั่นนั่นดอก
พร้อมที่สิตามเลยเด้อค่ะ
เพราะว่า ข่อยบ่ค่อยได้
นั่นล่ะ
มาพอแล้วบัดพี่น้อง
มันมันมันมีหลายคลิปอยู่อยู่นั่น
เออโอ๊ย เว้าแล้วเว้านำเลาขนคิงลุกยาบ
อืม
ๆ เดะนี่แสดงว่างวดนี้เลขเจ้าเข้า
อีหลีเว้าแม่บ่ได้ตั๋วเดะแม่
เราอยู่เราอยู่
อีกเดะนี่เออ
ถูกเลขมาตลอดอีหลีเทิงอยู่
ผู้เดียวพร้อม
เออ
ผู้เดียวเนาะ
ค่ะอยู่ผู้เดียวเออ
บ่มีผัว ห้ามปล่อยแต่ผัวไปเมียต้องไปพร้อมผู้ใด
เออ
เออ
มีผัวมีเมีย
เบ้ย เว้าบาปแม่เนาะ เห็นว่าแม่ก็ดาย
เออ <laughs> อ่า บ่บ่แม่นฟาดเรียบนะคะ
นั่นล่ะ
แม่นบ่ มันต้องเลือกเดะ
บ่จ้าบ่บ่
ต้องคัดแน่เนาะอ๋อค่ะ
แม่น
เน้นหกสี่
นั่นล่ะ
โอ้สรุปแล้ว
บ่แม่
สี่ หกสี่
แม่น่า
สี่หก
คุยกับเลานี่เริ่มงวดนี้คือหกศูนย์มาแล้ว
สี่ เน้นหกสี่
แม่นถูกแล้วถูกแล้ว
งวดนี้หก
เริ่มมาแล้ว
อ่าสี่หยังเกาะล่ะ
เริ่มเข้าแล้ว
สี่หกสองนี่ตรงกันกับของพ่อปู่นาคพอดีแม่นบ่
แม่น มันก็ตรงกันเดะ
โอ
เราให้เก้าหก
เก้าเก้าหกสี่เดะของแม่
้ โอ้ อันนี้ของแม่เก้าหกสี่โอ
แม่น เก้าหกสี่
้
สี่ผู้ตรง
โอ้ๆ
ตรงกับผู้นี้ทั้งสาม
ๆ ๆ ๆ
นั่นล่ะ
ตัว
โอ้ ๆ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  ค่ะ
เก้าหกสี่ แต่ว่ามัก
เก้าหกสี่ อืม
มักหกสี่
แม่หาคน
เอาให้ว่ามักหกสี่มีเป็นตาตูด
ฝันแม่นพี่น้อง
นสสาม ใส่เลยบ่นี่ คันผู้มี นสสาม นี่
ฮ้วย แม่ก็ว่าจั่งซั้นพู้นแหล้ว
โอ้ให้ว่าแม่มาเอ
ปาดโทษ
โอ้ยกใส่เลยบ่ครับ
้ยยกใส่
เออ
สูตรใส่กัน
แม่น
เลย
เลยแม่นบ่
สูดเลยเด้อ
เป็นหยังเป็นกันค่ะพี่น้องบ่บ่รวยงวดนี้เราสิไปรวยงวดใดผู้ใดอยากรวยอย่ารอช้าพี่
เป็นกันอีหลี แม่นแม่นแม่น
หกสี่
น้องค่ะ
เอาเลยเอาเลยเด้อ
เก้าหกสี่พี่น้อง
เออ
พากัน อั่น ทุ่มเอาโลด
ฮะ
แม่หา
แม่หาฝันแม่นแม่หาฝันแม่น
แม่หา แม่
แม่น
เนาะ
หาคนฝันแม่น
แม่
แม่หา หาดวงเฮงก็ได้เนาะ
แม่นว่าไป
เอาอันใดก็ได้เออ
แม่อย่าเว้าแฮงมันสิอั้นตัวใดก็ครับ
เออ
หกสี่
หกสี่
สามตัวเก้าหกสี่
ปาดพี่น้องบัดนี้
อื ม อืม บ่ธรรมดา โอ้
บ่
บุญหลายสายยาวค่อยได้พบ
แม่น
แม่น
ได้พ้อเนาะ
อืม
คันบุญบ่ถึงกันบ่ได้เห็น
โอ๊ยคันออกตัวนี้นี่ต่อไปอีกเลยเดะ ต่อต่อต่องวดเลยเด้อ
อืม
โอ้บ่ต่ำกว่าสิบงวดคันได้
คันได้เข้าแล้ว
แม่นคันได้เข้า
เข้าอืม ค่ะ
คันได้ฝัน
ค่ะ
โอ๊ยงวดหนึ่งก็เทิงล่างเทิงบน
เอ้าแม่ครูไปแล้ว
อืม
งวดหนึ่งก็ล่างงวดหนึ่งก็บนสลับ
หากบ่ได้
ค่ะ
กันอยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
แฮ่งแฮ่งถูกบ่หลายเนาะ
ค่ะ
แนวอยู่คนเดียวบ่มีผู้ใดหาเงินให้เนาะก็ซื้อเทื่อละ
โอ้ ก่อนสิซื้อเราก็ค่อย
ถูกเทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบบาทจั่งซี้ล่ะ
ค่ะอืม ก็ถือว่าได้ เอ่อ นั่งเลี้ยงชีพเราไปเนาะ
แม่นเลี้ยงชีพไป
ก็ถือว่าเทวดาเพิ่นช่วยคักอยู่เดะนี่
ช่วยอีหลี
อ่า เทวดาหรือย่าเกาะ
อั่น
ผู้มาช่วยนี่
ผู้มาช่วยก็จักว่าหยังอยู่ในภูมิในหั้นล่ะเพิ่นหั้งมา
โอ้ อยู่ในบริเวณบ้านหั้นล่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่นในบริเวณบ้าน
อันนี้ภูมิบ้านบอกเลยแม่นบ่
ภูมิบ้านบอก
ค่ะ อืม
ถูกดี
ค่ะ
ถูกซุงวดว่าซั่นเถาะ
เพิ่นเหลือโตน
อืม
เพิ่นเหลือโตนอยู่ผู้เดียวกำพร้ากำพร้อยเนาะ
ซื่อๆดอกเจ้เจ้า
โอ
เพิ่นเลย้ให้อยากให้ถูก
อาจสิแม่นเนาะค่ะ
โอ้ยก็จะมามืดคักมืดแน่แท้
ให้ได้
อ้าว เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดอยากมา
จ้ะนั่นล่ะฟันเข้าไปโลดเด้อผู้ใดมีเท่าใดก็ซื้อ
อ่า เยี่ยมมายาม
เจ้
อืม
เดเอานั่นมาถือให้จักบาทแน่นั่นน่ะ
ซื้อเอา
เออ ผู้มี อั่น ผู้มีทุนก็ให้ว่าอัดให้หนักเลยเนาะ
นั่น อืม
แม่น
อืม
เอา
อืม
ใส่ตัวใดแท้ๆก็
เนี่ยล่ะเก้าหกสี่
เน้นเน้น
หกสี่
อืม
ซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เน้นหกสี่แม่นบ่
หกสี่ไปกลับนำเด้อ
ค่ะอืม
เออไป
นั่นล่ะ
เอา
บ่มีเงินเอานสสามตูดใส่เลยบ่แม่
อันอันนั้นก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อพากันซื้อเอาโลด
เออ อา ค่ะ เดี๋ยวสิทวนเลขให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ของแม่หาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเนาะค่ะ เก้าหกสี่ หกสี่ เก้าหก เก้าสี่ เนาะค่ะ
นั่นล่ะซื้อเอา
ตูดนอสอสามใส่เลยพี่น้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเนาะค่ะใช้วิจารณ
อ่า อ่าแม่น ซื้อเอาเด้
ญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
อพี่น้องเอ้ย
แม่หยุดแป๊บนึงจ้ะ
พี่น้องเนาะ มักจัดขัดผ่านค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าถ้าได้เข้างวดหนึ่งบ่ต่ำกว่าสิบงวด มันค่อยสิหลุดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า
มักตัวใดแม่มักตัวใดนี่นี่
ภูมิเพิ่นคือดีพุ่นเนาะ
หกสี่สี่หก
มักหกสี่เนาะครับ
ค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะหกสี่ว่าซั่น
จ้ะ อ้าว
เอา
โอ้
ไปปูเอ้ย เดินทาง
อืม
ปลอดภัย
โอ้
ตัวไหนก็
ราคาเฮ็ดคลิปบ่ได้ไปส่ง
เก้าหกสี่ เป็นจั่งใดค่อยไปหยิบเอาลอตเตอรี่นี่อ่า
อันเพิ่นถือมาสองข้างในมือเพิ่นย่างลัดอันลัดหัวมาผู้เฒ่าเนาะใส่เสื้อกะแลงกับผ้าถุงมีเฮานี่ล่ะ
ค่ะ เออ ๆ
เฒ่าๆเด้ย่างมา
อืม
มึงสิเอาลอตเตอรี่มึงสิเอาเลขล่างว่าซั่นว่าเออเอามาเบิ่งกะดูเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
อันเอาลอตเตอรี่มาก่อนเลยว่าจั่งซี้เนาะอยากได้ลอตเตอรี่แต่ว่าหั้นเห็นแต่สามตัวนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
จนว่าลูกสิว่าเขียนไว้ยามคืนย้านย้านลืม
ให้ว่า ให้ว่าฝันยามกลางคืน
ฝันยามมื้อคืนสะเดิดขึ้นดึกดึกนั่นน่ะ
โอ้ ฝันว่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
โอ้ ผู้เฒ่ามันก็อยู่ในหั้นเบิดแล้วเนาะเก้าก็อยู่ในหั้นแล้วแม่นบ่
ย่างย่างข้าม ย่างข้ามรั้วมามามาให้แหม
อืม
จนว่าว่าอั่นตู่เบิ่งเอื้อยเอื้อยสิพาซื้อเลขงวดนี้เด้อว่าซั้นก็เลยได้มาลองคิด
อ๋อ ค่ะโอ้
นั่นล่ะ ฝันบัดนี้ปู่มา
เราฝันแต่ตองวดพุ่นเด้เราบอกข่อยเฮ็
อืม
ฝัน
ดคลิปบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปกัน
อืม
โอ้คา
จักเที่ย
ต่องวด
ยากเนาะ เจ๊ตู่ก็คายากเด้อค่ะตอนนี้
ค่ายากนำ
ต่อ
อืม
พอบ่ได้
งวดมาโอ๊ยได้เงินอยู่ได้ได้ใช้ญ้อนเลขนี่ล่ะบ่แม่นหยังดอก
ค่ะ
ลำพังรับจ้างก็บ่มีดอกงานบ้านเราแม่นบ่
ค่ะแม่นๆ
ซื้อแต่เลขน่ะ
เดี๋ยวนี้แฮ่งเฮ็ดหยังก็ลำบากมันก็อาศัยแต่ตัวนี้ล่ะค่ะ
บ้า นี่แหล้วหกสี่
แม่คือบ่ลงเบอร์โทรนำนะครับ
อืม
หกสี่
เอาเบอร์โทรลงนะเจ๊
หาได้โทรหา
อืม
เออเบอร์โทรเบอร์โทร เอาเขียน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 พุ่นไปให้
เอาเขียน เขียนให้แหน่เอา
เจ๊จุ๋มเขียน
ผู้เขียนตัวหนังสืองามงาม
หาหาบ่ได้มาก็สิโทรถามฝันก็
ตัวไหนก็ครับเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
อืม
ห่วย
อืม
ศูนย์หกสองสี่ศูนย์หก
เฮ็ดได้บาดนี้โทรหาได้เนาะบาด
อ่า
สี่ศูนย์หก
สี่หนึ่งแปดแปด
สี่หนึ่งแปดแปด
มาบ่ได้มาก็ดิแม่ฝันไปงวดนี้ก็ได้
จ้า นี่ละเด้อเบอร์โทรเด้อ
เจ๊หา คนฝันแม่น คนดวงเฮง
อืม พวกมาทางผีน้ำไปเทละคางเอาพี่น้อง
แม่หาแม่หา
เอฟ ซี ค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณา ผู้ใดอยากจะติดต่อเล่าก็ติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ หรือว่าทางย่ามทางแอดมินบ่ได้ไป ตามให้
อืมก็โทรเอา
แต่ว่าก็สิให้ทีมงานไปตามคือเก่าล่ะ ทีมงานเฮาก็สิไปตามคือเก่าเนาะ
อืม
เออมันก็มี
อืม
อีหยังแหน่บุ ข่อยย่านข่อยอ่านปีนเผาให้พรพารวยอ่านโลด
<laughs> อ่านแล้วอ่านแล้วเทื่อนเที่ยเดียว
ข่อยละ
เอา
รอบเดียว
มักเปลี่ยนเลขให้เขาเจ้าเห็นบ่เลขปูนาคข่อย
ได้แล้วเนาะ
ครับ
เปลี่ยน
โอเค
เอาตัวใดก็เจ้มักสุด
หกสี่สี่หกนี่ล่ะ
อ่ามักสุดๆนี่ก็สิเป็นตัวนี้เนาะ
แมน
อ่าผู้ใดบ่มีนสสามตู้ใส่ก็
ๆมาจำวัด
มาจำวัดซอยกัน <laughs> จำวัดนี่พระสวดมนต์
จำศาลาวัดไว้ว่าติแต่ชีศาลา
<laughs> จำ
ปวดซี่ท่านแหละ
นี่ล่ะติ
เอ่อบวชชีเท่านั้นแหล้วติเพิ่นว่าอ่า
แม่คือสิดังแท้น้อค่ะมันแตกนี่เนาะ
เอ้ยขอให้ออกเด้อปูนาคได้มาบวชในเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
หกสี่นี่เนาะ
อืม
เอารวยรวยเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยตาสะเมียนแวงซ่าอีกแล้ว
โอ้อ้าวสิได้
มันสิได้เงินบ่เจ้
สิถือเลข
เงินแล้วสิ
บ่แม่น
ได้นี่
ได้เงินแล้ว
สิถือกอีหลี
พี่น้องเออ
ตัวใดก็
บ่
ข่อยสิถือเลข
ตัวใดก็แม่
ตัวใดคุณแม่สิถือตัวใด
ถือกตัวใดถือกตัวใด
นั่นล่ะนี่ล่ะ
จ้า
เออ
ถือน้ำอันปูนี่ล่ะกับตัวนี้ของเจ้าของน้ำนี่ล่ะ
อ่า ซื้อสองหางนี่เนาะซื้อของปู่นาคกับของอ่าแม่
แมน
หานี่เนาะ
แมน
ค่ะ
นี่ล่ะ มันเลขมันหันขึ้นหันลงเด้นี่
ค่ะ
แต่ว่ามักหกสี่นี่ล่ะมักแห้ง
ค่ะมักแห้งก็คือหกสี่
มักแห้งมักแห้งซื้อ
มาแข้งแล้วหก
เด้อค่ะพี่น้อง
เอา
สี่
จ้า ซื้อเอาเด้อผู้ใดก็ได้
ค่ะอ้าวจังใดก็ขอบคุณแม่หาหลายๆสำหรับแบ่งปันเนาะค่ะ
จ้าขอบคุณทุกคนค่ะ
แบ่งปันให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีเงินคือกันเนาะค่ะพี่น้องให้รวยไปพร้อมกันรวยยกช่องรวยยกทีมงานเด้อค่ะพี่น้อง
แมน รวยยกช่อง
ครับ
จ้าไปะ
โอ้เล่านี่ใจดีเนาะอ่าขอบคุณครับ
ค่ะเอาค่ะ
ใจดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ตัว
ครับ
เอา